โอ้ Broccoli มีประโยชน์มากอย่างนี้ใช่เหรอคะเนี่ย น่าสนใจมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลานะคะ วันนี้พี่ปลาจะมานำเสนอในเรื่องของ Broccoli ค่ะ Broccoli มีประโยชน์มากมายนะคะ แล้วถ้าเราทานแล้วเนี่ย เรารู้ว่ามันมีประโยชน์มากขนาดนี้ เราจะยิ่งอยากทาน เชิญชมคำตอบในคลิปนี้ได้เลยนะคะ Broccoli หรือกระหล่ำดอกอิตาลีนะคะ เป็นพืชตระกูลกระหล่ำ เป็นผักที่รับประทานดอกอ่อนและก็ก้าน รสชาติอร่อยมากเลย อยากจะบอกนะคะว่า Broccoli จะมีลักษณะคล้ายกับกระหล่ำปีเป็นอย่างมาก แถมยังอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์มากมาย โดยเฉพาะสารอาหารที่สำคัญต่อหัวใจ โดยพบว่า Broccoli สดจำนวน1ถ้วย สามารถให้วิตามินซีได้มากถึง 200% เลยทีเดียวนะคะ และยังให้เบต้าแคโรทีนอีก 90% รวมถึงเส้นใยอาหารและโปแตสเซียมในปริมาณสูงมากอีกด้วย ดังนั้นการกิน Broccoli จึงเหมือนกับได้กินยาอายุวัฒนะทีเดียวเลยนะคะ ถ้าใครทาน Broccoli จะบอกเลยว่าผักอันนี้อร่อยมากเลย แล้วก็มีประโยชน์มากมายจริงๆตามพี่ปลามาเลยนะคะ Broccoli เป็นพืชผักเมืองหนาว ที่มีถิ่นเดิมอยู่ทางตอนใต้ของยุโรปค่ะ ในประเทศอิตาลีแล้วก็นำเข้ามาปลูกในประเทศไทยทางภาคเหนือที่มีอากาศเย็น ในปัจจุบันเนี่ยปลูก Broccoli ได้หลายที่แล้วนะคะ ทั้งนี้พบว่าหน่อหรือต้นอ่อนของ Broccoli มีเอนไซม์ไมโรซิเนสและมีปริมาณที่มากกว่า Broccoli ต้นที่โตแล้วซะอีก ดังนั้นการกินทั้ง Broccoli และต้นอ่อนของมันจะให้ประโยชน์ที่เพิ่มมากขึ้นกว่าการกินอย่างใดอย่างหนึ่งเพียงอย่างเดียวเลย การรับประทาน Broccoli เพื่อให้ได้ประโยชน์ในการต้านมะเร็งมากที่สุดนั้น บอกเลยหน่อยนะคะว่าจะต้องไม่ผ่านกรรมวิธีการปรุงอาหารที่มีระยะเวลายาวนานเกินไปค่ะ เรามาดูเลยนะคะว่า สรรพคุณเด่นของ Broccoli มีอะไรบ้าง เอ๊ะ แล้วทำไมผักชนิดนี้เราสังเกตดีๆนะคะ เขาจะนำขึ้นจัดโต๊ะอาหารนี่บ่อยมาก แสดงว่าเขาต้องมีประโยชน์มากค่ะ 1. มีวิตามินซีและเบต้าแคโรทีน ที่เป็นสารแอนตี้ออกซิเดนต์ จึงช่วยป้องกันการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันในร่างกายได้เป็นอย่างดี ทั้งยังช่วยลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจได้อีกด้วย เห็นไหมคะ ประโยชน์ข้อแรกก็มากแล้ว 2. อุดมไปด้วยฟลาโวนอยด์ บอกได้เลยนะคะ สารฟลาโวนอยด์ เป็นสารที่จะช่วยป้องกันความเสี่ยงโรคหัวใจล้มเหลวได้ โดยสารตัวนี้จะพบได้ในพวกผักผลไม้ทั่วไป อีกทั้งยังมีบทบาทที่คล้ายกับวิตามินซีและก็วิตามินอีอีกด้วย นอกจากนี้ สารฟลาโวนอยด์ก็จะช่วยลดการจับตัวเป็นก้อนของเลือดได้อีกด้วยนะคะ ตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าหลายคนเป็นโรคหัวใจกันเยอะมากเลยค่ะ เราต้องดูแลตัวเองมากๆนะคะ เพราะการทานอาหารเป็นสิ่งที่เริ่มต้นของการดูแลสุขภาพที่ดีเลยค่ะ 3. มีวิตามินอี วิตามินอีที่จะลดการถูกทำร้ายของหลอดเลือดจากไขมันตัวที่ไม่ดีค่ะ ไขมันเลวหรือ LDL หรือที่เราเรียกชื่อเต็มๆของเขาว่า Low Density Lipoprotein ซึ่งก็เป็นอีกตัวการหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคหัวใจกำเริบเช่นเดียวกัน จึงไม่แปลกเลยนะคะว่าทำไมคนที่ทาน Broccoli เป็นประจำเขาถึงมีสุขภาพหัวใจที่ดี เพราะ เห็นไหมคะ Broccoli เขามีสารต่างๆที่บำรุงหัวใจมากมายเลยค่ะ จนมีคนกล่าวคำว่าการรับประทาน Broccoli เกือบทุกวันนะคะ หรือรับประทานบ่อยๆ จะเหมือนกับการได้รับยาอายุวัฒนะ ช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ค่ะ ตอนนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่า ประโยชน์ของ Broccoli มีอะไรบ้าง 1. Broccoli มีสารต้านมะเร็งค่ะ เราทานแล้วก็มีประโยชน์มากเลยใช่ไหมคะ 2. Broccoli มีสารเซเลเนียม ช่วยชะลอความเสื่อมของผิวพรรณ โอ้โห อันนี้สาวๆคงจะชอบมาก เพราะการบำรุงผิวพรรณทำให้ผิวพรรณเราสวยงาม ซึ่งทุกคนก็ต้องการนะคะ 3. Broccoli ช่วยป้องกันเลือดไหลออกไม่หยุด และแผลเลือดออกของผู้ป่วยโรคเบาหวาน และช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด จึงเหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน อันนี้พี่ปลาบอกเลยนะคะว่าคนไข้โรคเบาหวานเนี่ยเหมาะกับการทาน Broccoli มากเลยค่ะ 4. มีเบต้าแคโรทีนและลูทีน จึงช่วยป้องกันโรคประสาท ของสายตานะคะ ป้องกันตาเป็นต้อกระจก ช่วยบำรุงและปรับสภาพสายตาให้อยู่อย่างยาวนาน โอ้โห ดีมากเลย ทำให้สายตาของเราดีขึ้น ยิ่งในปัจจุบันนะคะ หลายคนต้องทำงานกับคอมพิวเตอร์ มือถือ หรืออุปกรณ์สื่อสารต่างๆ เรามาทาน Broccoli เพื่อบำรุงสายตากันนะคะ 5. มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอวัย เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย อันนี้ก็ยอดเยี่ยมใช่ไหมคะ ยิ่งในยุคปัจจุบันมลพิษต่างๆมีมากเลยค่ะ เราต้องพยายามทานอาหารที่ดี เพื่อช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย 6. ช่วยเรื่องลำไส้แก้ท้องผูก กระตุ้นการขับถ่ายเพราะมีไฟเบอร์สูง 7. ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด และเส้นเลือดหัวใจตีบ อันนี้พี่ปลาอยากจะย้ำเลยนะคะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย พบมากเลยนะคะว่าคนจะมีปัญหาเรื่องหัวใจและหลอดเลือด ก็เกิดจากการรับประทานอาหารที่ไม่ถูกต้องค่ะ วันนี้เรากลับมาเลือกอาหารที่ดีกัน แล้วก็บำรุงหัวใจและหลอดเลือดของเรา ก่อนที่เราจะต้องมาทำหัตถการต่างๆเกี่ยวกับหัวใจนะคะ 8. Broccoli มีสารอาหารช่วยในเรื่องของโรคสมองและความจำ ก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ค่ะ 9. มีสารช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด อันนี้จำเป็นมากๆเลย ตอนนี้หลายคนเลยนะคะ จะมีปัญหาในเรื่องคอเลสเตอรอลในเลือดสูง เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดปัญหานี้แล้วปัญหาอย่างอื่นก็ตามมามากมาย ทั้งหัวใจ การทำงานของไต ความดันโลหิตสูง เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ 10. Broccoli มีโพแทสเซียมที่ช่วยให้ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองอย่างเพียงพอ ทำให้สมองของเราเป็นไงคะ ปลอดโปร่ง ยิ่งในยุคปัจจุบัน คนทำงานหนักมาก นอนก็ดึก และที่สำคัญก็คือเครียดค่ะ มาบำรุงสมองกันนะคะ 11. ประกอบไปด้วยลูทีนและแคโรทีนอยด์ วิตามิน B6 และโฟเลต ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดในสมองได้ ฟังแล้วน่าจะทานมากๆเลยนะคะ Broccoli 12. มีสารอาหารที่สามารถช่วยในการลดโอกาสและกระบวนการที่จะทำให้เกิดอาการข้อเข่าเสื่อมก่อนวัย พี่ปลาอยากจะย้ำเลยนะคะ ตอนนี้อาการข้อเข่าเสื่อมบางครั้งไม่ได้พบในผู้สูงอายุนะคะ พบในวัยทำงานนี่แหละค่ะ จากการที่เรามีพฤติกรรมการดูแลข้อเข่าที่ไม่ถูกต้อง มาโดยนะคะ มาทาน Broccoli กัน เพื่อช่วยลดโอกาส แล้วก็กระบวนการที่จะทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อมกันค่ะ 13. มีสารที่ช่วยลดผลกระทบของรังสี UV ที่อาจจะมากระทบกับผิวหนัง เห็นไหมคะ แค่เราฟังประโยคของ Broccoli ก็แทบอยากจะทานกันเลยใช่ไหมคะตอนนี้ การเลือกซื้อ Broccoli การซื้อบรอกโคลีนะคะ หากเป็นบรอกโคลีสด จะต้องเลือกที่มีดอกแน่นๆค่ะ เพราะจะเก็บไว้ได้นานถึง 5-7 วัน แต่จะต้องห่อให้ถูกวิธีก่อนแช่ตู้เย็นเก็บไว้ด้วยนะคะ และเมื่อนำมาปรุงอาหาร แนะนำให้นำบรอกโคลีมาล้างด้วยน้ำเย็นก่อน จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นขนาดใหญ่เกินคำ ไม่ควรหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพราะในระหว่างปรุงจะทำให้สูญเสียคุณค่าทางสารอาหารไปได้ ส่วนกรณีที่บางคนนะคะ เขาจะนำมาอบในไมโครเวฟ ก็ควรอบประมาณ 3-5 นาทีพอค่ะ ซึ่งจะทำให้ได้บรอกโคลีที่มีความนุ่ม และยังคงความเขียวสด น่ารับประทานอยู่เสมอ นอกจากนี้ก็สามารถนำบรอกโคลีสดไปปรุงอาหาร แล้วก็ทำซุปได้ด้วย หรือจะไปทำเมนูผัด โอ้โห พี่ปลาบอกเลยนะคะว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ เมนู Broccoli เพื่อผู้ป่วยโรคเบาหวาน ผักยอดอ่อนอย่าง Broccoli นั้นเหมาะจะนำไปผัดมากๆเลยค่ะ ทั้ง Broccoli ผัดน้ำมันหอย หรือจะผัดซีอิ๊วก็อร่อยนะ เป็นเมนูที่เหมาะกับผู้ป่วยโรคเบาหวาน เพราะจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และยังช่วยให้เลือดหยุดไหลง่าย ในกรณีที่ป่วยโรคเบาหวานมีแผล เพราะ Broccoli มีทั้งวิตามินเค หรือธาตุเหล็กที่ช่วยในการทำงานของเลือดให้ดีขึ้น และยังอุดมไปด้วยโพแทสเซียม ซึ่งจะช่วยเรื่องความดันเลือด และช่วยปรับสมดุลในร่างกาย ทำให้หัวใจทำงานเป็นปกติ นอกจากนำไปผัดแล้ว Broccoli ยังนำไปทำได้สารพัดเมนู ทั้งราดหน้า ยำ และซุป ที่สำคัญคือ Broccoli มีกรดโฟลิกที่ช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง และช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดได้อย่างดีอีกด้วยนะคะ คราวนี้มาดูเมนูต่อถัดมาเลยค่ะ Broccoli กับการลดน้ำหนัก สำหรับนะคะ ผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก Broccoli ก็เป็นตัวช่วยที่ดี เนื่องจากเป็นผักที่มีเส้นใยมากเลยค่ะ ทำให้อิ่มนานและขับถ่ายสะดวก การรับประทาน Broccoli นั้นสามารถดัดแปลงเป็นอาหารได้หลากหลายชนิด แต่แนะนำให้ปรุงด้วยวิธีการต้ม นึ่งเป็นหลัก เพราะเราไม่ต้องใช้น้ำมันในการปรุงอาหาร แต่การควบคุมน้ำหนักก็ไม่ควรรับประทานอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งนานๆนะคะ เราต้องสลับหมุนเวียนกันไป แล้วก็ทานให้ครบทุกมื้อ รับประทานผักหรืออาหารชนิดใดชนิดหนึ่ง ที่บอกเลยว่าต้องดูความเหมาะสมด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นวินัย ซึ่งจะช่วยให้เราควบคุมน้ำหนักได้ผลและก็มีสุขภาพดีด้วย มาดูต่อเลยนะคะ Broccoli กับโรคข้อเข่าเสื่อม เขาบอกเลยนะคะว่านอกจาก Broccoli จะมีคุณสมบัติที่ดีต่อผู้ป่วยโรคเบาหวานแล้ว ยังช่วยยับยั้งการเกิดโรคข้อเข่าเสื่อมได้อย่างดีอีกด้วยค่ะ เพราะใน Broccoli มีสารอาหารที่มีสรรพคุณ ช่วยลดโอกาสที่จะเกิดโรคข้อเข่าและช่วยลดความเจ็บปวด อีกทั้งยังมีแคลเซียมที่ช่วยบำรุงกระดูก ทำให้ลดการเกิดอาการเจ็บเข่าและอาการข้อเข่าเสื่อม ก่อนวัยอันควรนะคะ นอกจากนี้ Broccoli ยังช่วยลดการอักเสบของกล้ามเนื้อ การอักเสบของเส้นเอ็นและกระดูกอ่อนได้ เห็นไหมคะว่า Broccoli นี้เป็นยาที่ดีตามธรรมชาติมากๆเลยค่ะ อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย บอกเลยนะคะว่าเราเลือกกินอาหารให้ดี ก็จะทำให้สุขภาพของเราดีด้วยนะคะ เรามาเตรียมตัวกันนะคะ เลือกอาหารที่ดีที่มีคุณภาพที่ดี แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงมากมาย เพื่ออะไรคะ เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยกันคุณภาพกัน มาเป็นครอบครัวสุขภาพกับพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ปลาก็ต้องกล่าวว่า ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพดี อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลา เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่ปลาจะลงทุกวันเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่านอื่นๆ เตรียมโตเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี สุขภาพดีพี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย จากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย